สองคันอยู่ในซองเนี่ย คัน คันสี110คันสีน้ำเงินเทาด้วย ล้อแม็กอะ
เอ็น อะไรของผมเนี่ย โอเคครับ
เออเดินตลาดน้ำลูก
เอาเลยครับผมอะไรแม่
ตลาดน้ำไปไหม
ทำไม ไม่ไป เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ เรากลับมาอยู่กันในแมปหนึ่งที่หลายคนคิดถึงกันนะครับ ซึ่งปิดเสียงก่อนนะครับลิขสิทธิ์เล่นแน่นอนนะครับการันตีเนาะ ปิดเสียงเกมไปแล้วนี่หว่า แต่ว่าแบบนี้เขาทำให้มันแตกต่างขึ้นมาหน่อยนะครับผมแบบนี้มีชื่อว่า Return to Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้เปิดตัวมาวันแรกช่วงวันที่ 20 นะครับผม ซึ่งมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะ ผมก็เล่นตอนอัปเดต อะไรนี้นะครับผม ซึ่งมันก็จะคล้ายๆภาพบรรยากาศเก่าๆของ Toilet Tower Defense นะครับผมนี่ เห็นไหมในสมัยก่อน Toilet Tower Defense ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับผม บรรยากาศมันแบบ โอ้โห คิดถึงอะนะครับ ซีรีส์นี้ผมก็จะทำแบบไปเรื่อยๆนะครับผมแบบไม่รีบเนาะสำหรับซีรีส์นี้ ถ้าลงก็ลงบ้างถ้าไม่ลงก็ไม่ลง ซีรีส์นี้เราจะพิชิตนะครับผมโหมดได้แม่ พิชิตโหมดไม่แม่กันนะครับผม ซึ่งมันนับวินด้วยใช่ไหมวินคือตอนนี้ของผมคือ4จ้า น้อยนะ ซึ่งตู้เนี่ยเห็นไหมโอ้โห คิดถึงอ่ะ เอาตรง อันนี้คือช่วงยุคตั้งแต่แบบ งานเนี่ยเห็นไหม3ตัวอยู่เลย ยุคแบบเปลี่ยนล็อบบี้แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม ภาพบรรยากาศแบบคิดถึงว่ะ เดี๋ยววันนี้เล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องระบบไข่ให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันก่อนเนาะ ดีไหมว่าทะเลทราย ลองนี้ดีกว่า ไม่ เอาเรามาทอเลสตี้ดีกว่า ง่ายสุดละ แป๊บนึงนะครับเทน้ำก่อน วิ่งกลับ มันมาแล้ว มาแล้วเทพเจ้าคนดีฮีโร่ ได้ร้อนยัง โอเคมาวางนักวิทย์นะครับ โอ้บรรยากาศแบบ นี่ด่าน Toilet City นะครับปัจจุบันนี้มันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย สมัยก่อนบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมทันช่วงยุคนี้เนาะ ตอนมันเพิ่งมีระบบเทรดเข้ามาผมทันช่วงยุคนั้นก่อนเทรด ก่อนระบบเทรดเข้า ก่อนระบบเทรดเข้าหนึ่งอัปเดตนะครับผมทันช่วงนั้นแหละ เดี๋ยวจะเชื่อว่าทันแน่ แมปมันโหดครับตอนนั้นคนเล่นเยอะ ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อย easy ไม่ต้องคิดเยอะ กดไปเลย โคตรชิวผมบอกเลยชิวมาก วางสองตัว เอากลับเลยทุยอัปเกรด แต่ก่อน Large Cameraman นี่น่าจะโหดสุดแล้วมั้งเนาะ ช่วงยุคแบบยุคทองของมันก่อนที่ จริงๆมันเป็นตัวที่โหดที่สุดใน ระดับ epic ณตอนนั้นเนาะ ถูกไหม มัน cooldown มัน 0.1 อ่ะโอ้โหมันเร็วอ่ะเร็วมาก อ่ะแล้วเราวางแค่นี่พอแล้วก็ auto skip wave ไป แต่ก่อนไม่มีใช่ไหม auto skip ไม่มีวะ นี่จะไม่ได้นะครับผม โอเคไม่ต้องทำอะไรละ กินน้ำดีกว่า รอจบ
กินเสร็จแล้วลูก
เสร็จแล้ว วางช่วยสักตัว โอ้โอ้ ชิลนะครับ ผมบอกเลยนะ เลือด 20,000 นี่คือแบบรถไวหนักอ่ะ เรียบร้อยนะครับ นี่แต่ก่อนเวลาชนะมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ปุ่มรีเพย์ไม่มีนะ เพราะนั้นรู้สึกว่าจะต้องเข้าใหม่อย่างเดียว โอ้ ลืมหมดแล้ว อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายระบบไข่ให้ฟังนะครับผม ถึงไข่อันนี้นะ ไข่อีเวนต์นะครับ ระบบเนี้ยเป็นระบบที่เสริมเข้ามาจากเกมจริงนะครับผม ในช่วงตอนนั้นนะเนาะ ก็คือนี่เป็น Egg Update นะครับ เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอีสเตอร์หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม นี่มันก็จะเป็นระบบแบบว่าหาตัวโหดๆอ่ะ พวกแบบตัวแบบเนี้ยนะครับผม โดยไม่ต้องใช้เหรียญเนาะ อันนี้เราก็ต้องใช้ไข่นะครับผมในการ อันนี้นะครับผมสุ่มตัวได้เนาะ ซึ่งตอนเริ่มมานะครับ เราจะได้ ตรงนี้เป็น1วินาทีนะครับผม เดี๋ยวนะ ภาษาอังกฤษนี่หว่า คนไทย มันจะเป็น1วินาที เพิ่มทีละ1อ่ะนะครับผม แต่ตอนนี้คือผมใช้เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมได้ทีละ6มา ไม่งงนะ <laughs> เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจว่าเขามายืนบ้าอะไรกันตรงนี้ แต่ว่าของผมนะครับผม เราจะสุ่มตู้นี้เนาะ เพื่อให้ได้ พวกแบบนี้ก่อนนะ จริงๆถ้ามันมีนินจาคาเมล่าหรือว่าพิคิริโตะนี่มันก็น่าจะโหดนะครับผม สำหรับตู้นี้ ง่ายๆครับตู้หาเงิน ตู้หายูนิต นั่นแหละ เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลย โอ้โห มันจะออกอยู่2ตัวนี่แหละ ไร้วี่แวว ไม่มีวี่แววด้วยนะเงียบเงียบ ตัวดีนะ นี่สูตรดีละ500นะครับ เฮ้ยตัวอื่นบ้างดิ ตัวอื่นจริงครับ อันคอมมอน ท้อจริงๆ นี่แหละระบบเกมที่ดีนะครับต้องเกลืออย่างนี้นะเกมจริงผมว่าไม่เกลือขนาดนี้หรอก ใช่ไหม สุ่มตัวไป ขอ epic อุ้ย ขอ epic อ่ะตัวสร้าง unit อ่ะ เฮ้ย bro โอ้โหไม่ออกเลยนะครับผม What the โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมขอไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนนะครับเพื่อพัฒนา unit ที่มันดีขึ้นเนาะ นิดนึงอ่ะเอาเราจะมาเริ่มตามหาภารกิจ พวกตัวโหดๆกันแล้วนะครับผมเทียบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับผมงงต่อไปนะผมพูดอะไร